สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับตัวของ Sentinel เอส วี Action Penni Parker นะครับผมและก็ตัวหุ่น SP//DR ซึ่งก็เป็นการกลับมารีวิวในไลน์ของ Marvel กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ยังอยู่กับลายนี้อยู่นะครับ ยังไม่ได้ไปไหนนะในส่วนของลายของ Marvel นะครับ ซึ่งลาย Marvel ในปัจจุบันนะครับที่ผมได้จับบ่อยที่สุดตอนตอนนี้เลยนะครับ ก็คือลายของ Spider-Man นั่นเองนะครับ ยังไม่ได้มีการขยับขยายไปในส่วนของลาย X-Men หรือว่าตัวละครอื่นๆเลยนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าในอนาคตผมจะเริ่มทยอยเอาพวกนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับผมแต่ตอนนี้ก็ยังอยู่กับตัวของลายฮีโร่ขวัญใจมหาชนอย่างตัวของ Spider-Man ก่อนนั่นเอง ซึ่งครั้งนี้นะครับเราก็ยังอยู่กับตัวของเวอร์ชั่นของ Spider-Verse นะครับหรือในที่ผมเรียกว่าลาย Spider-Verse นั่นเอง ซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็อยู่กับตัวของ Penni Parker แล้วก็ตัวของหุ่น SP//DR ในเวอร์ชั่นของ Spider-Verse นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเจ้าหุ่นตัวนี้นะครับในเวอร์ชั่นที่เป็นอ่าเวอร์ชัน Spider-Verse เนี่ยในเวอร์ชันของเล่นนะครับยังไม่ค่อยมีออกมามากเท่าไหร่นะครับส่วนมากเนี่ยจะออกมาอ่าเป็นพวกของงาน Hasbro หรือว่างานค่ายอื่นซะมากกว่านะครับหรือว่าถ้าออกมาจริงๆที่เหมือนเหมือนเหมือนนะก็จะมีงานของค่าย Good Smile กับตัวของ Sentinel นะครับที่ออกมาเหมือนกับในภาพยนตร์ที่สุดนะแต่ว่าตัวของ Good Smile เนี่ยจะตัวเล็กนะครับก็แล้วแต่ความชอบนะแต่ผมอยากได้ตัวที่มีสเกลเท่ากับตัวของอ่าพวกหนึ่งต่อสิบสองแล้วก็เอาไปยืนด้วยกันได้ก็เลยเลือกของงานค่าย Sentinel นั่นเองนะครับก็ถือได้ว่าเป็นการมาลองเล่นลายของ Sentinel สักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับในชีวิตเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่รู้สึกว่าค่อนข้างจะน่าตื่นเต้นอยู่นะครับกับลายของ Sentinel เนาะโอเคก็ไม่พูดมากทำเพลงแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวงานกันเลยดีกว่าว่าในส่วนของเจ้าตัว SP//DR แล้วก็ตัวของ Penni Parker จะมาในลักษณะประมาณไหน แล้วก็จะมีdetail รายละเอียดยังไงบ้างนะครับเราเข้าไปดูพร้อมกันเลยนะครับผมกับตัวของ Sentinel เอส วี Action Penni Parker and ตัวของ SP//DR นะครับผมและนี่คือหน้าตาของเจ้าหุ่น SP//DR and ตัวของ Penni Parker นะครับเมื่อออกจากกล่องแล้วก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ ในส่วนของเจ้า Penni Parker และ SP//DR ผมขอบอกเลยว่าทำมาได้ดีทั้งคู่เลยนะครับในส่วนตัวเนี่ยผมชอบเจ้าตัว SP//DR มากกว่านะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็น detail mechanic แล้วก็ผมเนี่ยเป็นคนที่คลั่งพวกหุ่นยนต์อยู่แล้วนะครับก็เลยชอบตัวนี้เป็นพิเศษนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Penni Parker ก็ทำมาได้ดีเช่นกันนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยในส่วนของการเก็บรายละเอียดการปั้นงานนะครับตัวนี้เนี่ยผมก็บอกเลยว่าทำมาได้ดีนะครับการลงสีกระโปรงถุงเท้าใบหน้า กระเป๋าอะไรของเธอเนี่ยก็ถือได้ว่าทำมาได้ดีไม่แย่นะครับอ่าก็แน่นอนนะครับค่าย Sentinel มันจะแย่ได้ไงนะครับผมอ่าก็ทำมาได้ดีมากๆทั้งสองตัวเลยนะครับแต่ตัวของ Penni Parker เนี่ยผมมองว่าตัวเธอเนี่ยจะมาในรูปแบบเดียวกับตัวของ Spider-Ham ของทาง Mafex นะครับคือเป็นแบบเหมือนตัวแถมอะนะก็น่าเสียดายมานิดนึงนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยน่าจะทำตัวแยกออกมาอีกตัวเลยนะครับให้เป็น action figure เดี่ยวของตัวเธอไปเลยดีกว่านะผมว่าน่าจะขายได้อยู่เนาะอ่าน่าเสียดายในจุดนี้ไปแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับไม่ได้อ่าเป็นข้อเสียอะไรมากแค่น่าจะเป็น action figure อีกตัวเลยแต่ว่าถ้าเป็นเนี่ยก็คงราคาพุ่งนะครับโอเคพอกับตัวของ Penni Parker แล้วเรามาดูในส่วนของเจ้าหุ่น SP//DR ตัวหลักของเรื่องกันบ้างดีกว่านะครับก็ เจ้าตัวของหุ่น SP//DR เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ยค่อนข้างทำ detail mechanic มาสวยมากนะครับลายเส้นเนี่ยเยอะตามตัวไปหมดเลยมีแผงอากาศตรงนี้ตรงนั้นนะครับก็เสียดายที่เขาไม่ได้ตัดเส้นดำมาให้ถ้าตัดเส้นดำมาเนี่ยจะสวยกว่านี้นะครับอ่าซึ่งก็ถ้าใครอยากได้เพิ่มเติมผมว่าคงต้องไปตัดกันเอาเองอะเนาะอ่าแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับผมก็ถือได้ว่าในเรื่องของ body เนี่ยก็ทำมาตามแบบ อิงกับตัวของภาพยนตร์เลยนะครับก็คือจะเหมือนเป๊ะเลยนะครับในเรื่องของส่วนทรงแขนขาอะไรเหมือนหมดเลยนะครับจุดนี้ก็ทำให้ผมเนี่ยค่อนข้างประทับใจนะครับอ่าแล้วก็ ในส่วนของระบบจุดขยับของตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการใช้ตัวของข้อต่อแบบพวก figure ทั่วไปนะครับเสียบไว้ตามตัวทำให้การขยับเนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนได้หลายจุดเลยนะครับสามารถดัดนู่นดัดนี่ได้นะครับก็เป็นข้อดีของเจ้าตัวนี้ไปแล้วก็นอกจากเรื่องของจุดขยับแล้วเนี่ยตัวนี้ยังมีระบบไฟภายในตัวด้วยนะครับของเจ้าตัว SP//DR เนาะซึ่งผมก็ได้ทำการเปิดลองเล่นไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับซึ่งระบบไฟของเจ้า SP//DR จะอยู่ในช่วงของลำตัวทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของการเปิดปิดไฟก็จะอยู่ในช่วงของตรงนี้นะครับตรงนี้ไม่ใช่นะครับตรงนี้บอกก่อนว่าตรงนี้มันจะเป็นตัวของช่วง ไว้เสียบกับตัวของฐานนะครับตัวนี้มันจะมีอ่ารูอยู่นะครับเปิดแล้วก็เสียบกับตัวฐานนะครับเผื่อวางไว้ action อะไรต่างๆได้นะครับ ตัวฐานเอ้ยตัวฐานนะครับขออภัยตัวฐานที่จะเป็นแบตเตอรี่ของเจ้าตัวนี้อยู่ตรงนี้นะครับรวมถึงสวิตช์ไฟด้วยนะ วิธีการเปิดนะครับก็ต้องดันเจ้าตัวนี้ออกมานะครับซึ่งตัวนี้มันจะมีร่องอยู่นะครับก็ให้งัดออกมาแบบนี้เลยนะครับนี่ อ่ะ เมื่องัดออกมานะครับเราก็จะเห็นตัวของสวิตช์ไฟแล้วก็ลังถ่านนะครับอยู่ข้างในเลยนะฮะ ก็วิธีการเปิดก็แค่กดไปด้านตรงข้ามนะครับนี่ อ่าเมื่อเปิดไฟแล้วก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับซึ่งผมขออนุญาตปิดไฟนะฮะอืมนี่ พอปิดไฟแล้วนะครับต้องบอกว่าตัวไฟค่อนข้างสว่างนะครับแล้วก็จุดที่มันจะดูสว่างมากที่สุดก็จะเป็นหน้าอกของตัว figure แล้วก็ส่วนหัวนะครับซึ่งส่วนหัวเนี่ยจะมีมาให้สองแบบซึ่งเดี๋ยวตอนที่เรามาเปลี่ยน accessory เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันนะครับอ่าก็พูดถึงไฟก่อนตัวไฟสว่างใช้ได้นะครับไม่ได้แย่เลยนะฮะก็ถือได้ว่าตัวนี้เนี่ยทำมาดีมากในเรื่องของระบบไฟนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยถ้าเปิดไฟแล้วผมบอกเลยว่าโคตรจะเท่เลยนะครับนี่นะครับตรงบริเวณใบหน้าตรงหน้าอกนะฮะเท่มากๆในระบบไฟผมชอบนะนะครับอ่ะถึงแม้มันจะไม่ได้ดูหวือหวาแบบฮอตทอยก็เถอะแต่มันมีระบบไฟมาให้ผมก็โอเคละนะฮะอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของลูกเล่นหลักของเจ้า SP//DR แล้วก็รายละเอียดต่างๆของตัว figure ต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของจุดขยับกันนะครับมาดูในส่วนจุดขยับของเจ้า SP//DR กันนะครับก็โดยรวมจุดขยับของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ที่ตัวนะครับจะอยู่ที่แขนและขาซึ่งขาก็สามารถโยนไปข้างหน้าได้ขนาดนี้นะครับแล้วก็ไปข้างหลังได้ขนาดนี้ นะต้นขานะครับสามารถหมุนได้นะครับ ช่วงนี้นะครับสามารถบิดเข้าบิดออกได้ปกตินะครับเนื่องจากว่าเป็นเพียงแกนกลมนะครับในช่วงข้อต่อเนี่ยมันเป็นแกนกลมทำให้สามารถที่จะบิดในส่วนต่างๆของตัวหุ่นได้นะครับแล้วก็งอขาเข้าข้างในได้ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ข้อเท้ายกขึ้นยกลงได้บิดซ้ายบิดขวาได้หมุนได้ซ้ายขวานะครับ อ่ะแต่แต่ในส่วนกรงเล็บไม่สามารถขยับได้นะครับ fix ไว้ แขนนะครับสามารถจะยกได้ สามร้อยหกสิบ องศากางได้ขนาดนี้และกางขาได้ขนาดนี้นะครับ มันติดกับช่วงตัว นะแขนเนี่ยกางได้สุดสุดขนาดนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถไปได้ สามร้อยหกสิบ องศา ต้นแขนหมุนได้นะครับ งอแขนเข้าข้างในได้แบบนี้นะครับ แต่ว่าสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา บิดเข้าข้างใน บิดออกข้างนอกได้นะครับ แล้วแต่แกนตัวนี้จะกำหนดนะครับ นิ้วนะครับสามารถขยับได้ทั้ง สาม นิ้วเลยนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ ในส่วนของจุดขยับทั้งหมดของเจ้าหุ่น SP//DR ก็จะมีทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้ โดยรวมนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีจุดขยับอยู่ตรงช่วงของพวก ball joint นะครับ ที่เป็นจอยข้อต่อของตัวหุ่น ซึ่งทำให้ตัวหุ่นเนี่ยตามที่ผมพูดไปว่ามันเป็นรูปแบบที่ไม่ได้มีรูปแบบตายตัวนะครับทำให้ตัวหุ่นเนี่ยสามารถขยับจัดท่าได้เยอะนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะบิดแบบไหนแล้วแต่นะครับ ต่อจากนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ accessory ที่เขามาให้ แล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของการเปลี่ยนรูปแบบของเจ้าตัว SP//DR กันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของ accessory ของตัว SP//DR กันนะครับ ก็หลักๆเนี่ยมันจะมีแค่ชิ้นเดียวนะครับ คือชิ้นนี้นะฮะ ก็จะเป็นใบหน้ามาให้เปลี่ยนกับตัวของ SP//DR ตอนเป็นอ่ะขออภัยนะครับ อีกเวอร์ชันหนึ่งของตัวหุ่นนะครับอ่า แล้วก็จะมี Action Stand นะครับมาให้ด้วยนะ ค่ายนี้ก็ยังแถม Action Stand ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะใส่ใจนักสะสมสุดๆเลยนะครับ ไม่เหมือนบางค่ายนะครับ ที่แม้จะออกมากี่ตัวก็ไม่เคยแถม Action Stand แบบนี้มาให้นะครับ ซึ่งเราก็รู้ๆอยู่ว่าเป็นค่ายไหนนะครับอ่าแล้วก็นอกจากตัวของ Accessory หลัก สอง อย่างแล้วเนี่ย ก็ยังจะมีในส่วนเจ้าตัวนี้มาด้วยนะครับ อันนี้เป็น decal หรือว่าจะเรียกว่าสติ๊กเกอร์น้ำก็ได้นะครับ มาให้แปะในส่วนของเจ้าตัว SP//DR นะครับ ถ้าเราอยากแปะเนาะแต่อันนี้ผมขอไม่ค่อยอ่าไปสนใจมันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าก็ตามที่รู้กันนะครับ ว่าผมก็บอกแล้วว่ามันเหมือนกับตัวของสติ๊กเกอร์ของพวกกันพลาเพราะฉะนั้นเนี่ยจะแปะไม่แปะก็แล้วแต่นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเปลี่ยนรูปแบบของเจ้าตัวนี้กันนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันยังสามารถมีรูปเล่นของการเปลี่ยนรูปแบบของตัวหุ่นนะครับมาเป็นอีกรูปแบบหนึ่งได้ด้วยนะครับ ก็วิธีการเปลี่ยนนะฮะก็ให้ดึงในส่วนของแขนอย่างนี้ ออกมาก่อนนะครับ แขน ขานะครับ แบบนี้ออกมาเลย ลักษณะประมาณนี้นะครับนี่ อ่า แล้วก็เอาแขนนะครับ มาเสียบ เอ้ย เอาขาสิ ขามาเสียบเข้าที่รูของแขนนะครับ ผม นี่แบบนี้นะฮะ ชึบแล้วก็งอแขนไปข้างหน้า นะครับ อ่างอแขนตัวหุ่นไปข้างหน้า นะอ่ะแบบนี้ จากนั้นนะครับก็เอาส่วนของแขนเนี่ย ตัวนี้ถอดในส่วนของช่วงแขนตัวนี้ออก ส่วนต้นแขนเนี่ยเก็บไว้นะครับ แบบนี้เลย นะฮะ อ่า แล้วก็ ด้านหลังเนี่ยมันจะมีในส่วนของช่วงที่เป็นรูอยู่สองจุดนะครับ ก็ให้เอาแขนตัวเนี้ยเสียบเข้าไป นะฮะ แบบนี้เลยนะครับนี่ ขานะครับอ่ะไม่ใช่สิแขนนะครับของตัวหุ่นนะครับก็ให้บิด ออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับแต่ให้บิดในส่วนของช่วงแกนนะครับออกมาทางด้านหน้าอย่างนี้ นะแล้วก็เสียบกลับเข้าไป ในช่วงของรูตรงขานะครับ อ่ะให้มันออกมาลักษณะประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดมาแก้ก่อนนะครับอ่ะ โอเค เสียบเข้าไป หมุนมือนะครับออกมา ด้านหน้าลักษณะประมาณนี้นี่แบบนี้ นะครับ แล้วก็ทำเหมือนกันอีกข้างนะครับ บิด อืม แล้วก็เสียบตัวนี้เข้าไปนะครับเราปิดออกมาอ่ะ เสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นลูกเล่นของการเปลี่ยนรูปแบบของเจ้าตัว SP//DR มาเป็นรูปแบบอื่น นะครับซึ่งในคู่มือก็มีการเขียนไว้นะครับว่าเปลี่ยนได้ลักษณะประมาณนี้อันนี้ผมอาจจะจัดไม่สวยนะครับอ่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับการเปลี่ยนรูปแบบของเจ้าตัว SP//DR แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราต้องเปลี่ยนก็คือส่วนของตัวนี้นะครับก็ให้ทำการแงะ นะครับให้เอานิ้วนะครับจิกบริเวณนี้แล้วแงะชิ้นส่วนตรงส่วนของหน้ากากออกมานะครับ แล้วก็เอาชิ้นนี้เสียบกลับเข้าไปนะครับมันจะมีเดือยนะครับให้ดูให้ตรง นะอ่า เสร็จแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นรูปล่ายิ้มนะครับก็จะเปลี่ยนโหมดได้ลักษณะประมาณนี้นะครับของเจ้าตัว SP//DR นะครับก็จะเปลี่ยนได้สองรูปแบบคือรูปแบบของหุ่นยนต์แล้วก็รูปแบบนี้นะครับก็แล้วแต่จะเลือกว่าเป็นรูปแบบไหนแต่ส่วนตัวผมว่ารูปแบบหุ่นยนต์เนี่ยดูดีกว่านะครับ อ่ะก็ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวเจ้าตัวของ SP//DR และ PENNI PARKER โดยรวมก็จะมีทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้นะครับก็เนื่องจากว่าเจ้าตัว SP//DR เนี่ยไม่ได้มีของแถมที่ดูหวือหวานะครับหรือ Accessory ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงมากๆแบบตัวของพวก เอส เอส เอฟ หรือ Mafex นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวนี้มันจะมีลูกเล่นหลักๆคือตัวของมันเองทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตัว PENNI PARKER เท่านั้นก็เลยไม่มีอะไรให้เราอธิบายมากนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภาพ action แล้วก็มาฟังสรุปเกี่ยวกับเจ้าตัวของ SP//DR กันนะครับว่าตัวนี้ผมรู้สึกยังไงบ้างกับเจ้าตัวของ figure แล้วก็ตัวของเจ้าหุ่น SP//DR นะครับจบไปแล้วนะครับกับ เอส วี Action SP//DR and PENNI PARKER จากค่าย Sentinel ถือว่าตัวนี้นะครับทำออกมาได้ค่อนข้างประทับใจผมมากเลยนะในเรื่องของหนึ่งนะครับความเหมือนในตัวของภาพยนตร์นะครับก็ใครที่เป็นแฟนภาพยนตร์ Spider-Man Into the Spider-Verse เนี่ยก็จะรู้ว่าตัวของหุ่นเวอร์ชันนี้นะครับหรือ SP//DR เวอร์ชันนี้เนี่ยยังไม่ค่อยออกมาเยอะเท่าไหร่นะครับเท่าที่ผมเห็นเนี่ยที่ผมผ่านตาของตัวผมเองนะครับไม่ได้ผ่านตาของผ่าน network เลยนะก็จะเห็นได้ว่าจะมีในส่วนของเวอร์ชัน Nendoroid นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเวอร์ชัน Hasbro ซึ่ง Hasbro เนี่ยมันเป็นหุ่นที่ไม่ได้เหมือนกับตัวนี้เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเหมือนเหมือนเลยเนี่ยผมก็แนะนำ Sentinel นะครับ ตัวนี้ครบจบตัวเดียวเลยนะครับ แล้วก็รวมถึงของที่ให้มาเองเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ก็ถึงแม้จะไม่มีใยแมงมุมนะครับ แต่ตัวนี้ก็ยังมีในส่วนของหน้ากากมาให้เปลี่ยน มีฐาน Action Stand มีตัวของ Penny Parker แบบ figure นะครับมาให้เล่นด้วยนะฮะ แล้วก็นอกจากนี้เองตัว figure เองก็ยังสามารถเปลี่ยนรูปแบบได้นะครับ เฉพาะในส่วนของตัว SP/DR แล้วก็ยังมีระบบไฟด้วยเนาะ ก็ส่วนตัวนะครับของแค่นี้ที่ได้มาเนี่ยก็โอเคนิดนึงนะครับกับส่วนตัวนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนชอบภาพยนตร์อยู่แล้ว แล้วก็ตัวหุ่นเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์ผมมากๆนะครับ ก็เลยรู้สึกชอบเป็นพิเศษนะอวยนิดนึงแล้วกันนะครับ โอเค ถึงจะอวยมากแค่ไหนนะครับ แต่มันก็ยังมีข้อเสียนะครับอ่ะข้อเสียที่ผมจะพูดเลยนะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องของ accessory ที่ให้มาค่อนข้างจะน้อยนะครับ ตัวนี้หลักๆเนี่ยถ้าไม่นับรวมหน้ากากกับฐานเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเรานับรวมของตัวเพนนีเนี่ยเป็น figure ไปด้วยเนี่ยตัวนี้ก็ยิ่งน้อยไปใหญ่เลยนะครับ มันไม่ค่อยมี accessory อะไรที่ดูแบบเยอะมากอะไรมากเท่าไหร่นะครับขออภัยเลยว่าเยอะมากนะครับ หรือมีอะไรที่มันดูว้าวนะครับ มันจะไม่มีเลย นอกจากตัวของลูกเล่นของเจ้า SP/DR เท่านั้นนะครับอ่าขอพูดได้เคลียร์เลยแล้วกันนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของเรื่องจุดขยับของเจ้า SP/DR แล้วกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยในส่วนของบางช่วงเนี่ยมันก็อาจจะดูไม่ค่อยแข็งแรงมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าช่วงข้อต่อของเขาเนี่ยมันจะเป็นข้อต่อแบบเบ้ากลมนะครับ ซึ่งมันก็สามารถที่จะหลวมได้นะครับ เวลาเราเล่นไปนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็ถามว่าแน่นไหมมันก็แน่นนะครับ แต่แค่เวลาที่อ่ามันจะหลวมเนี่ยมันก็จะหลวมในส่วนบางส่วนนะครับหรือส่วนที่เล็กๆมันก็จะหลวมเอง แต่ส่วนที่เป็นข้อต่อแบบใหญ่ๆทั้งตัวของมันเนี่ยก็ไม่ได้หลวมนะครับ ก็ทำออกมาดีนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยผมก็ขอพูดตรงๆเลยว่าให้คะแนนอยู่ที่แปดเต็มสิบนะครับหักไปหนึ่งนะฮะคือเรื่องของ accessory ที่น้อยเกินไป สอง ข้อต่อบางส่วนมีความหลวมนะครับหรือว่ามีความค่อนข้างจะไม่แน่นเท่าไหร่นะครับขยับไปเนี่ยอาจจะเกิดการหลุดออกมาได้นะครับอันนี้ก็ต้องไปแก้กันด้วยนะครับแต่ก็ส่วนตัวเนี่ยต้องบอกว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีปัญหามากนะครับก็แปดเต็มสิบเป็นคะแนนที่สมควรกับเจ้าตัวของ SP/DR ตัวนี้แล้วนะครับและ Penny Parker ด้วยนะเกือบลืมโอเคนะครับก็ถ้าใครรับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมไปกดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับและใครมีคอมเมนต์นะครับอยากเพิ่มเติมเสริมเติมแต่งตรงไหนนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมพร้อมรับฟังรับอ่านนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับ